สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้เราจะมา unbox พัสดุกันนะ วันนี้มีสองพัสดุนะคะ กล่องหนึ่งแล้วก็เป็นซองหนึ่งก็อันนี้เป็นช่วงงานหนังสือแต่ว่าไม่ได้สั่งไม่ได้สั่งจากทางเว็บนะ ส่วนอันที่สั่งมาจากเว็บนะคะ อันนี้นี่อันนี้เราเพิ่งได้มาคือเราฝากเพื่อนกดนะคะ คือวันเขาเริ่มปล่อยวันที่ยี่สิบหกใช่ปะวันที่ยี่สิบเจ็ดอะเราไปสอบที่ขอนแก่นไปสอบขอสมรรถนะ เรากดไม่ได้แน่นอน เราก็เลยแบบ ก็เลยไปบ่นเล่นๆว่าแบบเฮ้ยไม่น่าไหวแน่เลยแบบต้องไปแย่งซื้อกับคนอื่นแล้วเหรอ แล้วเพื่อนเราก็ทักมาบอกว่าเดี๋ยว ถ้ากดได้จะกดให้อันหนึ่งแล้วเราก็ได้มานะคะ เป็น เป็นอ่าสองเรากลางฤดูร้อนนะคะ อืม เป็นแบบมีตอนพิเศษด้วย แล้วก็เราก็สั่ง แล้วเราก็เลยได้สั่งซื้อรักกลางฤดูร้อนมาอีกเล่มหนึ่ง อันนี้แบบเห็นคนปล่อยใน Twitter ก็เลยซื้อมา ก็เลยได้มาเลยสองเล่มนะ ก็ดีมาก ซึ่งเราหายไปนานมากเลยทุกคน ก็ยังจำเราได้อยู่ไหมนะ คือแบบเราเราทิ้งแบบสองสามเดือนได้แล้วมั้ง เพราะว่าเราช่วงนั้นเราสอบนะคะ แล้วเราก็สอบเสร็จแบบทุกอย่างจริงๆแหละก็เหลือแค่มหาลัยประกาศผล เดี๋ยวเราจะมาแกะสองอันนี้นะคะ คือสองอันนี้เป็นไม่ใช่ใครที่ไหน สปอนเซอร์หลักของเราก็คือโอโต้ซังของเรานี่เองแฮมเอาดีกว่าเราแกะแกะมาให้หมดแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวกัน รีวิวแบบคร่าวๆนะว่าได้อะไรมาบ้าง แบบเสียหายเท่าไหร่ นี่ขนาดเราแบบช่วงงานหนังสือนะคะ มันวันที่เท่าไหร่เราจำไม่ได้ยี่สิบหกถึงเท่าไหร่ไม่รู้นะ แล้วมันเป็นช่วงที่เราสอบใช่ปะสอบเสร็จแล้วเราก็เหนื่อยมาก แล้วก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับงานหนังสือเลย เรายังแบบหมดเท่าเนี้ย หมดหมดไม่ได้หมดเท่านี้ยังมีอีกนะที่เราสั่งในเว็บ ถ้าเราแบบฝากเขาหิ้วหรือว่าแบบมีโอกาสได้ไปน่าจะหมดหมดเยอะมาก ก็ เราก็เลือกแต่เล่มที่น่าสนใจกับเรื่องที่แบบเล่มที่อยากอ่าน อืม แล้วก็เล่มที่แบบเล่มต่อมาอย่างเงี้ย เพราะว่างบค่อนข้างจำกัดเนาะ แค่หกเล่มก็คือแบบ ก็ก็คือเสียเสียตั้งห้าร้อยแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมารีวิวเล่มแรกเลย จากสำนักพิมพ์ เอารักพิมพ์ก่อนละกัน คือเราเห็นหน้าปกนะคะ มันแบบน่าอ่านมาก หน้าปกสวยมาก แล้วมันเกี่ยวกับ เอ่อ เกี่ยวกับอะไรอะ <laughs> อืม มันมันเกี่ยวกับแบบเวชระเบียนอะไรเงี้ย แล้วมันน่าจะเกี่ยวกับการ อันนี้คิดเอาเองนะ เราเห็นแค่หน้าปก แต่เราก็ตีตีไปว่าน่าจะเกี่ยวกับพวกแบบ อาจจะมีความรู้ทางแพทย์นิดนึงมั้ง ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่ามีจริงไหม เราเรายังไม่ได้อ่านคำด้านหลังเลยนะ เห็นว่ามันมันเกี่ยวกับ เอคิจินซินโดรม ใช่ น่าจะเป็นโรคแบบที่ในเรื่องนี้สร้างขึ้นมา อืม แล้วแบบหน้าปกสวยมาก ก็ยังไม่ได้อ่านนะคะ เล่มแรก เราก็เลยลองอ่าน ถ้าน่าสนใจก็จะตาม เป็น แอล ซี ใหม่จากสำนักพิมพ์เด็กนะคะ ก็เราเห็นว่าแบบหน้าปกมันสวยดี แล้วมันดูมีความแบบย้อนยุคมั้ง ไม่รู้นะ สูญสิ้นที่ต่างโลก ใช่ มันมีความต่างโลก เออ ก็เลยน่าสนใจ แล้วเรา เรารู้สึกว่าเราถูกชะตากับตัวละครนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแบบใต้ตาดำ อืม ก็เลยซื้อมา แล้วมันเป็น แอล ซี ใหม่ก็เลยจะลองมาอ่าน ถ้าสนุกก็จะแน่นอนก็จะซื้อเหมือนเดิม นี่คือ แอล ซี ใหม่ที่เราซื้อมานะ ที่แบบเล่มแรก ต่อไปก็อันนี้น่าจะมี แอล ซี นานแล้วหรือเปล่า แต่แค่เราไม่รู้ เพราะว่ามันออกมาตั้งสองเล่มแล้วอะ ก็คือปีศาจเทพกับเด็กหนุ่มนักวาดภาพ อืม มีสองเล่มนะคะ เราก็เลยสอยมาสองเล่มเลย คือแบบน่า น่า น่าสนใจมาก เราก็เลยลองจัดมาสองเล่มเลย เราคิดว่าน่าจะสนุก อืม ก็เลยซื้อมาเลยนะ ก็เรายังไม่รู้เนื้อเรื่องนะคะว่าเป็นยังไง เพราะว่ายังไม่ได้อ่านเลย เราแค่เห็นหน้าปกแล้วก็จัดมาเลย มันมีความเป็นแฟนตาซีอะ เออ เราก็เลยอยากอ่าน เล่มต่อมานะคะ เป็น อันนี้สำนักพิมพ์เน็ตนะคะ อันนี้สยามอินเตอร์ เน็ต อันนี้สงครามเลือดอสูรนะคะ เล่มสอง ที่ซื้อเล่มสองมาเพราะว่าตอนเราไปขอนแก่นนะคะ ถ้าเราได้ทำคลิปลงนะ ตอนไปสอบ อ่า ที่ขอนแก่นอะ เราไปซื้อเล่มสามมา เพราะว่าโดนน้องยุให้ซื้อ ตอนแรกเราก็พูดเล่นๆว่าเฮ้ย เล่มสามออกแล้ว ที่จริงมันออกตอนนั้นน่าจะออกถึงเล่มสี่แล้วมั้ง แต่มันอยู่ในงานหนังสือปะ ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วเราก็น้องก็เลยบอกว่าซื้อเลยซื้อเลย เราก็เลยซื้อ ส่วนเล่มสองก็เพิ่งมาซื้อ เล่มหนึ่งเราซื้อไปตั้งนานแล้วแต่ยังไม่ได้แกะอ่านเลย ก็คิดว่าเดี๋ยวเราจะอ่านวันนี้แหละ เพราะมันมีสามเล่มแหละ ก็เราซื้อเล่มสองมานะคะ โอเค เรื่องสุดท้ายนะคะ ของวันนี้นะ คุณรอนนั่นเอง สืบลับฉบับคาโมโนะฮาชิรอน ก็คือ ก็เล่มต่อจากคุณรอน เล่มหนึ่งเล่มสองใช่ปะ ก็เล่มสามคือเราเป็นคนชอบแนวสืบสวนมาก ก็เลย ก็ตามเรื่องนี้ ก็เลยเห็นมันออกก็เลยซื้อนั่นแหละ แค่นี้แหละ
อันนี้เรา unbox แบบเอาคลิปมาต่อจาก unbox มังงะทั้งหมดที่ได้ในช่วงงานหนังสือนะ พอดีว่าอันเนี้ยเป็นสั่งมาจากรักพิมพ์ช่วงงานหนังสือ ซึ่งตอนเนี้ยเดือนต้นเดือนพฤษภาแหละ เราอันนี้เราก็ unbox ตั้งแต่เดือนเมษาใช่ปะ แล้วก็สั่งตั้งแต่เดือนมีนาก็คือแบบดองเก่งมาก อืม ก็พอดีว่าถ้าแบบถ้ายังไม่ดองคลิปก็คงลงไอ้นี่ไปแหละ แต่พอดีว่าเราเราแบบสายดองนิดนึงของก็เลยมาถึงแล้วนะคะ เราก็จะมาแกะกัน เอามารวมกับคลิปนี้เลยเนาะ อันนี้ก็เป็นของที่สั่งช่วงงานหนังสือนะคะ จากรักพิมพ์เนาะ เป็นซึ่งเราสั่งมาแค่สองเล่มนะคะ เพราะว่าช่วงนั้น โอ้แค่แค่นี้ก็คือแบบหมดไปเยอะแล้วอะทุกคน อืม เห็นแล้วใช่ปะ เราจะพลาดได้อย่างไรสาวกเอ่อเราเห็นว่ามันจะออกลิขสิ เราก็รีบซื้อเลยนะคะ เพราะว่าเราอยากให้มันมีลิขสิทธิ์แบบถูกต้องในไทยมานานแล้ว เราช่วงนึงที่เราแบบยังไม่รู้เรื่องลิขสิทธิ์ใช่ปะเราได้ซื้อเรื่องนี้แต่มันเป็นผิดผิดลิขสิทธิ์นะคะ เป็นแบบ อืม หลายคนที่แบบตามก็น่าจะรู้นะว่ามันมีสำนักพิมพ์อันนึงที่แบบมันผิดลิขสิทธิ์ที่เขามาแปะนะ เนี่ยค่ะเราสั่งมาแค่สองเล่มนะ ก็คือ โอตาคุกับ รักนี้แด่เพียงคุณก็คืออ่า พิมพ์หัวใจใส่รักที่โอโนเดระคุงอ่ะ เออ แค่สองเล่มก็คือแบบ <gasps> ที่จริงเราอยากสั่งอีกเยอะมาก แต่แบบไม่มีเงิน อันเนี้ยเราแบบรอมานานแหละ เออแบบจ้องจ้องมานานแหละตั้งแต่เขาประกาศลิขสิทธิ์ อืม โอเคค่ะ นี่และนี่คือสองเล่มที่ได้มาใหม่วันนี้เลยอัปเดตก็คือวันนี้ ก็คือ สองเล่มนี้คือแบบ <gasps> ดีมากคือแบบ เราเราแบบรอเราอยากอ่านตอนจบของเล่มนี้สักที แล้วก็สั่งมานะคะ เราอะ เล็งเล็งเรื่องนี้มานานมากแล้ว รักนี้แด่เพียงคุณนี่น่าเขาบอกว่านี่เป็นมุมมองของโอโนเดระหรือเปล่า ใช่ ใช่ แล้วก็ แล้วก็อ่าอันนี้เราเราอยากอ่านมากเราก็เลยตัดสินใจซื้อสองเล่มนี้ เพราะว่าเราอยากอ่านตอนจบของเล่มนี้สักทีคือแบบ ไม่รู้อะอยากอ่านอะไรหวานๆช่วงนี้เออ <laughs> ก็อันนี้นะคะที่เราได้มาสองเล่มก็ไม่มีอะไรละหมดแหละ เดี๋ยวเราจะมาสรุป มังงะที่ได้ ช่วงงานหนังสือกันนะ ซึ่งเราไม่ได้ไปงานหนังสือนะ เราฝากหิ้วแล้วก็กดในเว็บเอา ก็ ก็ ก็ถือว่าเสียหายหนักอยู่ นี่คือทั้งหมดที่ได้มาเลยนะคะ อืม ก็ไปละ เดี๋ยวคลิปมันยาว ก็ขอบคุณมากที่เข้ามารับชม ถ้าแบบใครมี ใครที่เข้ามาแล้วอยากป้ายยา อ่าหนังสือหรือมังงะเล่มไหนก็ได้เลยนะ เราช่วงนี้เราว่างแล้วนะ เราแบบน่าจะได้เริ่มอ่านมังงะจริงจังแล้ว อืม บ๊ายบาย